แอะแอะ ตบ นางจะกัดโซฟาไม่ให้กัด เล่นอะไรของเขาเอ๊ะเอ๋ ก้มต่ำก้มต่ำ ก้มต่ำเหรอมูเลอร์ก้มต่ำ อันแน่ นางเห็นแสงเอ่อตอนตอนนี้กลางวันนะแต่บังเอิญมันถ่ายตรงพื้นที่ตรงนี้มันเป็นสีดำเนาะ โทรศัพท์มันมีแสง แสงไฟช่วยนางก็เลยคงสงสัยทำไมแสงไฟอะไรมาจ้องจ้องหน้าฉันอะไรประมาณนี้ นางก็จะพยายาม เข้ามาที่แสง นางก็เดินไปทั่ว แม่นั่นแสงอะไรมาส่องหน้าหนูถ้างั้นขอปิดกล้องอันนี้ก่อนเนาะเพราะนางนางสงสัยแล้วว่าทำไมมีแสง โอเคโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ติดตามเนาะ ขอบคุณทุกท่าน ที่รักและเมตตามูเล่อร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรักแล้วก็แม่โมนาพาแซบ by โมนานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ